แข้งหมอนทองวิทยา ฟีเวอร์ไม่หยุดคว้าโล่เกียรติยศทีมกีฬาขวัญใจเมืองแปดริ้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครที่เป็นแฟนบอลขาสั้น หรือติดตามกระแสฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนในปีที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักชื่อนี้แน่นอนครับ หมอนทองวิทยา วันนี้ผมมีข่าวดีและน่าภูมิใจสุดๆ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ เพราะล่าสุดกระแสความฟีเวอร์ของน้องๆทีมหมอนทองวิทยา ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสนามแข่งแล้วนะครับ แต่ความเก่งของพวกเขาไปเข้าตาผู้ใหญ่ในจังหวัด จนผงาดคว้ารางวัลใหญ่ระดับจังหวัดมาครองได้สำเร็จ เรื่องของเรื่องคือเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ทางจังหวัดฉะเชิงเทราหรือเมืองแปดริ้วบ้านเราเนี่ย เขาได้มีการจัดงานวันกีฬาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นครับ งานนี้จัดขึ้นที่ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราคุณฉัตรประออนนิยม ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานมอบโล่เกียรติยศให้กับนักกีฬาดีเด่นด้วยตัวเองเลยครับ และไฮไลท์ที่ทำเอาแฟนคลับเฮกันลั่น ก็คือรางวัล ทีมกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้แก่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ หวยออกที่ใครรู้ไหมครับ ก็ต้องเป็นทีมฟุตบอลโรงเรียนหมอนทองวิทยานั่นเอง เพื่อนๆจำกันได้ไหมครับ กับผลงาน masterpiece ของน้องๆ ในรายการฟุตบอลแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี สองพันยี่สิบห้า ที่คว้าตำแหน่งรองแชมป์มาได้ บอกเลยว่าตอนนั้นฟอร์มการเล่นดุดันมันสะใจ จนสร้างปรากฏการณ์หมอนทองฟีเวอร์ไปทั่วประเทศ วันนี้ถือว่าสมศักดิ์ศรีจริง ๆ ครับ ที่ได้รับโล่รางวัลการันตีว่าเป็นทีมที่สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองแปดริ้วของเรา ผมต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่า การจัดงานมอบรางวัลในวันกีฬาแห่งชาติแบบนี้ มันมีความหมายมากนะครับ นอกจากจะเป็นการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า และรัชกาลที่ สิบ ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านกีฬาแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจครับ นักกีฬาทุกคน โค้ชทุกคน เขาซ้อมหนักกันมาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหนื่อยกันมาเยอะ พอได้รางวัลได้การยอมรับจากจังหวัดแบบนี้ ผมเชื่อว่าหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง และมีแรงฮึดสู้ต่อในปีหน้าแน่นอน สุดท้ายนี้ผมอยากชวนเพื่อนๆ มาร่วมแสดงความยินดีกับทีมหมอนทองวิทยา และนักกีฬาทุกๆ ท่านที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับ พิมพ์คอมเมนต์คำว่ายินดีด้วย หรือส่งหัวใจรัวๆ มาให้พวกเขากันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ งานนี้ผมบอกคำเดียวเลยว่า สุราษฎร์ธานีทำถึงจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลที่สนุกสูสี จนจบสกอร์มิตรภาพ สองสอง เท่านั้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมประทับใจจนต้องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังคือ การต้อนรับและความยิ่งใหญ่ที่เจ้าภาพเขาจัดให้ครับ เริ่มจากความใจป๋าของเจ้าภาพก่อนเลย งานนี้เขาสนับสนุนตั๋วเครื่องบินไปกลับให้กับน้องๆ ทีมหมอนทองวิทยาด้วยนะครับ ซึ่งมันดีมากช่วยให้น้องๆ ประหยัดเวลา ไม่ต้องเหนื่อยเดินทางไกล มีแรงมาเตะบอลโชว์ฟอร์มกันเต็มที่ อันนี้ผมนับถือใจผู้จัดจริง ๆ ครับ ระดับ วี ไอ พี เลย และมาเยือนเมืองร้อยเกาะทั้งที จะธรรมดาได้ไง มีการจัดรถแห่รอบเมือง พาน้องๆไปกราบไหว้พระบรมธาตุไชยา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย ถือเป็นไฮไลท์ที่ใส่ใจรายละเอียด และสร้างความประทับใจให้ผู้มาเยือนสุดๆครับ แต่ที่สุดของที่สุด คือบรรยากาศรอบสนามครับเพื่อนๆ ต้องใช้คำว่า สนามแตกอีกหนึ่งสนามเลย แฟนบอล เอฟ ซี ทั้งฝั่งหมอนทองวิทยา และเจ้าบ้านสุราษฎร์ธานีมากันแน่นขนาด เสียงเชียร์กระหึ่ม แล้วช็อตเปิดตัวนักเตะนะ โอ้โห จัดเต็มมาก มีทั้งควันทั้งริบบิ้น เอฟเฟกต์มาแบบเบิ่มเบิ่มๆเกินความคาดหมายไปเยอะเลยครับ นึกว่าดูไทยลีกคู่บิ๊กแมตช์ และสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือทีมงานเบื้องหลังครับ ทีมไลฟ์สดงานนี้คุณภาพคับแก้วจริง ๆ ภาพคมชัด สัญญาณนิ่งกริบ ไม่มีกระตุกให้เสียอารมณ์ แถมคนพากย์ก็ทำการบ้านมาดี พากย์สนุกมาก สรุปเลยนะครับ แมตช์นี้สุราษฎร์ธานีจัดงานได้ยิ่งใหญ่ สมศักดิ์ศรี และอบอุ่นมาก ใครที่ได้ดูไลฟ์หรือไปที่สนาม คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ ว่าชอบช็อตไหนที่สุด สำหรับวันนี้สุราษฎร์ธานี คุณสุดยอดมากครับ